ต่อไปเป็นการเก็งข้อสอบใน ในข้อสามนะครับเป็นเรื่องละเมิดครับผมถ้าเกิดว่าไม่ออกละเมิดก็อาจจะไปออกเรื่องนิติกรรมสัญญาก็ได้นะครับในข้อสาม ก็ไม่มีอะไรให้เก็งครับเรื่องละเมิดก็ต้องดูคลุมๆนะครับเดี๋ยวจะดูย่อๆว่ายังไงนะครับ เรื่องละเมิดนี่นะครับมันก็จะเป็นแบ่งเป็นสามกรณีคือความรับผิดเพื่อละเมิดในการกระทำของตนเอง แล้วก็ความรับผิดเพื่อละเมิดในการกระทำของบุคคลอื่นและความรับผิดเพื่อละเมิดอันเนื่องมาจากทรัพย์นะครับ ตนเองทำละเมิดนี่ก็มาตราสี่สองศูนย์ครับผม ความรับผิดเพื่อการละเมิดจากการกระทำของบุคคลอื่นก็มีมาตราสี่สองห้าความรับผิดในการกระทำละเมิดของลูกจ้างมาตราสี่สองเจ็ดความรับผิดในการทำละเมิดของตัวแทนมาตราสี่สองแปดความรับผิดในการกระทำละเมิดของผู้รับจ้างมาตราสี่สองเก้าความรับผิดในการกระทำละเมิดของผู้เยาว์หรือผู้วิกลจริตมาตราสี่สามศูนย์ความรับผิดในการกระทำละเมิดของผู้ไร้ความสามารถ และกรณีสุดท้ายก็คือความผิดเพื่อละเมิดอันเนื่องมาจากทรัพย์นะครับเขาเรียกอย่างนี้มาตราสี่สามสามก็คือความเสียหายจากสัตว์มาตราสี่สามสี่คือความเสียหายจากโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างหรือต้นไม้มาตราสี่สามหกความเสียหายจากของตกหล่นหรือทิ้งขว้างจากโรงเรือนมาตราสี่สามเจ็ดความเสียหายจากยานพาหนะจากคนและของอันตรายนะครับมีข้อสังเกตในเรื่องความเสียหายจากโรงเรียนสิ่งปลูกสร้างหรือต้นไม้นะครับผู้ครองโรงเรียนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับผมผู้ครองโรงเรียนจะไม่ต้องรับผิดเนี่ยก็คือ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าตนเองได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแล้วนะครับทางนี้นะครับถ้าผู้ครองหลุดพ้นจากความรับผิดไปแล้วก็จะตกเป็นนะครับความรับผิดของเจ้าของครับเจ้าของที่จะเป็นผู้ชดใช้ค่าสินไหมนะครับ ส่วนข้อสังเกตในเรื่องความเสียหายจากของตกหล่นหรือทิ้งขว้างนี่นะครับผมผู้อยู่ในโรงเรียนก็ต้องรับผิดนะครับอันนี้กำหนดเลยนะครับว่าผู้อยู่ในโรงเรียนนั้นต้องรับผิดนะครับจะไปให้เจ้าของโรงเรียนรับผิดก็ก็คงไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของทิ้งขว้างหรือเอ่อหรือตกหล่นนะครับ การฟ้องไล่เบี้ยกันก็เอ่อนะครับ นายจ้างก็ฟ้องไล่เบี้ยลูกจ้างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าตนเองต้องมารับผิดนะครับ เอ่อสรุปประเด็นการเรียกค่าสินไหมทดแทนนี่นะครับ เราแบ่งเป็นสามกรณีคือหนึ่งกรณีทำให้เขาตายสองกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายและอนามัยก็คือไม่ถึงตายและสามกรณีทำให้เขาเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับ กรณีทำให้เขาตายเนี่ยค่าสินไหมทดแทนที่จะเรียกได้ก็คือหนึ่งค่าโปลงศพสองค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นสามค่ารักษาพยาบาลก่อนตายสี่ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ก่อนตายห้าค่าขาดไร้อุปการะตามกฎหมายหกค่าขาดแรงงานนะครับส่วนค่าเสียหายทางจิตใจกรณีมีการทำละเมิดเป็นเหตุให้คนตายเนี่ยคือไม่อาจเรียกได้นะครับเพราะมาตราสี่ร้อยสี่สิบสามไม่ได้บัญญัติว่าให้เรียกได้ กรณีที่สองครับกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายและอนามัยก็คือไม่ถึงตายนั่นเองนะครับค่าสินไหมทดแทนที่จะเรียกได้นะครับหนึ่งค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไป สองค่าเสียความสามารถประกอบการงานทั้งในปัจจุบันและในอนาคตสามค่าขาดแรงงานสี่ค่าเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินตามมาตราสี่สี่หกนะครับค่าเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยกว้างมากแล้วก็สำคัญมาก กรณีสุดท้ายครับกรณีที่สามคือกรณีทำให้เขาเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับค่าสินไหมทดแทนที่จะเรียกได้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งก็คือค่าเสียหายก็คือ เรียกให้คืนทรัพย์สินนะครับตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด วรรคสองนะครับ แล้วก็สองการใช้ราคาทรัพย์สินนะครับนั่นก็คืนไม่ได้อาจต้องใช้นะครับมาตราเดียวกันสามคือค่าเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อขึ้นนั้นด้วยนะครับ เช่นค่าซ่อมแซมทรัพย์สินแทนการที่ทรัพย์สินได้รับความเสียหายค่าขาดประโยชน์เพราะไม่ได้ใช้ทรัพย์สินในระหว่างที่ถูกกระทำละเมิด ถ้าเป็นค่าเช่ารถยนต์ก็ใช่นะครับคือเรียกได้ตามมาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด วรรคสองนะครับ ละเมิดมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ บัญญัติว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อกันนั้น มาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลม มาตรา สี่ร้อยยี่สิบแปด ผู้ว่าจ้างทำของไม่ต้องรับผิดเพื่อความเสียหายอันผู้รับจ้างได้ก่อให้เกิดขึ้นแก่บุคคลภายนอกในระหว่างทำการงานที่ว่าจ้างเว้นแต่ผู้ว่าจ้างจะเป็นผู้ผิดในส่วนการงานที่สั่งให้ทำหรือในคำสั่งที่ตนได้ให้ไว้หรือในการเลือกหาผู้รับจ้าง มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บุคคลใดแม้ไร้ความสามารถเพราะเหตุเป็นผู้เยาว์หรือวิกลจริตก็ยังต้องรับผิดในผลที่ตนทำละเมิดบิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้ย่อมต้องรับผิดร่วมกับเขาด้วยเว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้น มาตรา สี่ร้อยสามสิบ ครูบาอาจารย์นายจ้างหรือบุคคลอื่นซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจก็ดีชั่วครั้งชั่วคราวก็ดีจำต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิดซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตนถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นมิได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควร มาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรคนบุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นแม้แต่พิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองวรรคสองความข้อนี้ใช้บังคับได้ตลอดถึงบุคคลผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นด้วย มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสาม ในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นอีกด้วย วรรคสองถ้าไม่ได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยวรรคสามถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งคนใดต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลคนนั้นชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้ชดใช้ค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไปและค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันนั้นและในเวลาอนาคตด้วยวรรคสองถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะหยั่งรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นได้มีแท้จริงเพียงใดศาลจะกล่าวในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีก็ได้ มาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก ในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดี ในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดี ผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความที่เสียหายอย่างอื่น อันไม่ใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้ สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้ และไม่ตกสืบไปถึงทายาท เว้นแต่สิทธินั้นจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญา หรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้ววรรคสองอันหนึ่ง หญิงที่ต้องเสียหายเพราะผู้ใดทำผิดอาญาเป็นทุลศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทำนองเดียวกันนี้ ประการสุดท้ายในเรื่องของละเมิดนะครับจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ แบ่งเป็นสองกรณีครับ กรณีละเมิดเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่กับกรณีละเมิดที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่นะครับ กรณีที่หนึ่งกรณีละเมิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มาตราห้านะครับ ต้องฟ้องหน่วยงานรัฐเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต้องฟ้องหน่วยงานรัฐเท่านั้น จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีสังกัดเนี่ยให้ฟ้องกระทรวงการคลังได้เลยนะครับ ตามมาตราห้าวรรคสองแต่ถ้าหน่วยงานเห็นว่าเจ้าหน้าที่ควรจะต้องรับผิดด้วยเนี่ยก็ให้ก็ขอให้ศาลเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นคู่ความในคดีได้นะครับ ตามมาตราเจ็ดส่วนสิทธิไล่เบี้ยนั้นนะฟ้องไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่ได้นะครับรัฐน่ะอ่ะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่จงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงตามมาตราแปดย้ำว่าต้องจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงไม่ใช่ประมาทธรรมดานะครับตามมาตราแปดอายุความก็หนึ่งปีนับตั้งแต่จ่ายค่าสินไหมทดแทนไปตามมาตราเก้านะครับ กรณีที่สองคือกรณีละเมิดที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ครับ ต้องฟ้องเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เห็นว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมีส่วนผิดควรจะต้องร่วมรับผิดด้วยเนี่ยก็ขอให้ศาลเรียกเรียกเรียกรัฐเนี่ยเข้ามาเป็นคู่ความในคดีด้วยได้นะครับ ตามมาตราเจ็ดนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าจบเก่งเอ่อเรื่องละเมิดนะครับ